ที่หายไปก็คือว่าไม่ได้หายไปไหนนะเออยังอยู่ วันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วอันนี้ก็คือมาใส่เสื้อนะ เนื่องด้วยเป็นวันสงกรานต์นะแล้วก็ไอ้เสื้อที่ว่าใส่อยู่เนี่ยหลานเอาไปเอามาให้นะ วันนี้ก็เลยใส่นะใส่ซะเลยใส่แล้วก็ว่าเอามาให้เยอะแยะมากเลยนะ ไม่รู้กี่ตัวไม่รู้นะแต่ว่าเยอะ เอามาให้เยอะ อ่าแล้วก็มีสีที่ว่ามันออกยอดตองอะไรเนี่ย อันนั้นเป็นเป็นของวัยรุ่นก็เลยให้หลานไปหลานอีกคนหนึ่งไปแล้วนะ เออเรามันแก่ไปนะก็เคยออกคลิปเหมือนกันนะลองใส่ดูแล้วออกคลิปเลยนะ มันมันไม่มันไม่เหมาะนะ วันนี้ก็ <coughs> คือว่าเลิกงานแล้วนะตอนนี้ก็รอรอกินข้าวรอกินข้าววันนี้ก็เลยจะพูดถึง อดีตการที่ผ่านๆมา เพราะว่าบางคนที่ไม่เข้าใจนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ สำหรับงานนะสำหรับงานเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นะยังไม่ได้ไม่ได้ใส่ใส่กางเกงเลย อาบน้ำเสร็จใส่เสื้อผ้าโชว์เฉยๆนะ ตอนนี้ก็นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ งานงานที่ทำอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เลยนะ เราเป็นคนที่ว่าถ้าเราทำแล้วมันดีแล้วก็มีกำไรนะ เราปล่อยนะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้คนที่ว่ามาติดต่อ งานนะหรือว่าสนใจงานนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเลยนะเพราะว่างานนี้นะ drop เอาไว้แล้ว อ่าเบรกเอาไว้ก่อน มันเปลี่ยนไปไม่ได้ เพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้มันแย่นะอย่างตัวนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะนะยังทำไม่เสร็จ แล้วก็อัน มันมีมากมายหลายอย่างนะ ก็ยังทำไม่เสร็จ ถูก drop เอาไว้ นะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยเยอะมากนะ ขยันไม่ได้เกียจค้านแต่ว่า ทำยังไงอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไม่ได้นะ หยุดเอาไว้ก่อน เพราะว่าตลาดของสิ่งเหล่านี้งานฝีมือน่ะ มันเป็นตลาดนักท่องเที่ยวแล้วก็ เป็นตลาดที่ว่าไม่ใช่ตลาดบ้านๆ เพราะฉะนั้นคนไม่มีเงินซื้อนะที่ผ่านมานะก็คือว่าเพิ่งมีงานนะมีงานไปมีงานลิเกนะ อันนี้เราก็ เอา สิ่งของเหล่านี้แต่เล็กนะ ขายในราคาที่ว่าตัวละหกสิบบาท ลดลงมาแล้วนะขายตัวละหกสิบบาท ขายตลาดขายได้ นะไปขายอยู่แล้วก็มันได้เป็นบางวันนะไม่ได้เสมอกันทุกวันหลังจากที่ว่าไปโดนรถชนเนี่ยแขนเจ็บนะแขนเจ็บพอแขนเจ็บเสร็จปั๊บเราก็เลยเลิกเลยหยุดนะเลยหยุดแต่การสร้างนะคือคือสร้างไม่หยุดนะคิดว่าจะสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมีมากมายหลายอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เคยบอกไปแล้วก็เลยมีคนที่ว่าสนอกสนใจเป็นจำนวนมากอันนี้ต้องขออภัยด้วยว่า ตอนนี้คือว่างานนี้ ตอนนี้แย่มันมันไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้ในเมื่อ มันไปไม่ได้เราจะ ไปบอกคนอื่นว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะเราก็เข้ามาอย่างที่เข้ามาทุกวันทุกวันเนี่ยอ่าอันนี้เราก็พูดไม่ได้ เราบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันขาดทุนหรือว่ามันมันแย่ลงเนี่ย เราไม่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำเพราะฉะนั้นงานนี้เลยเบรกไว้ก่อน วันที่มีงานนะก็เอา ไอ้งานเนี้ย แจกไปประมาณสักสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าชิ้นนะ สามร้อยกว่าชิ้นนะ อันนี้ไปขายแล้ว อ่าลดจากหกสิบมาเหลือสามสิบบาท ก็ไม่มีคนซื้อแต่ว่าคนเนี่ยเด็กก็อยากได้ร้องเอาบ้างอะไร เยอะแยะอยากได้แต่เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น วันนั้นก็เลย แจกฟรีไปเลยนะสามร้อยกว่าชิ้นนะแจกฟรีไปสามร้อยกว่าชิ้น บางคนก็บอกว่าบ้าหรือเปล่า ทำแล้วเอาไปแจกเขาฟรีแล้วก็ตอนแรกให้น้องไปแต่น้องก็ไม่ไปขายไม่ไปดำเนินการอะไรแบบเนี้ย ก็เลย ดำเนินการหมดเลยเพราะมันขายไม่ได้ ขายไม่ได้แล้วจะมาขายชิ้นละ สิบบาท ยี่สิบบาท มันไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวนะ ก็เลยไม่เอาดีกว่าขาดทุนแล้วก็ขาดทุนไปเลย แจกไปเลยนะ แจกไปเรียบร้อยไอการที่ทำ การแบบนี้คือการไม่แจกจ่าย มันก็เป็นความสุขแต่เป็นความสุขส่วนตัวนะไม่ใช่ความสุขกับทุกคนถ้าคนเห็นแก่ตัวเห็นเห็นแก่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้แน่นอนนะแล้วก็ ในสมัยเมื่อ ที่ผ่านมานั้น เอ่อเป็นเวลาที่นานถึงห้าสิบหกปีนะตอนนี้อายุห้าสิบหกปีแล้วห้าสิบหกปีเนี่ย เลิกทำงานก่อสร้าง ประมาณสัก สามสิบ สามสิบกว่าหน่อยๆนะเลิกทำแล้วเราเคยอยู่เราเคยสร้างเราเคยทำนะ อยู่การประปาเนี่ยอยู่นาน เหมือนกัน เราก็เลิก คนด่าทุกวันเลยอยู่การประปานะด่าทุกวันตรงไหนที่ว่าน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างหนทางไม่สะดวกน่ะก็ส่งเราไปทำไปทำแล้วไปโดนด่าโดนโอ้โหสารพัด หนีกลับบ้านไม่รู้กี่ครั้งแต่ก็ยังวนเวียนอยู่นั้นต่อมาก็เลิกนะเลิก เลิกจากก่อสร้าง เลิกจากก่อสร้างแต่ยังไม่เด็ดขาดหรอกนะก็ยังมามีมาสร้างปั๊มน้ำมันบ้างสร้างอะไรบ้างอ่าไปเนี่ยคิดว่ามันจะดีแต่ทำอะไรก็แย่หมดเลยโดนโกงทั้งหมด นะโดนโกงโดนคดโดนโกงไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงก็แล้วแต่งานหลวงเนี่ยไม่โกงหรอกไม่โกงคือว่าทำเท่าไรได้แต่ว่าไอ้คนที่เป็นลูกกระจอกอ่ะ เป็นคนเซาเอ่ยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมาไอ้คนนู้นห้าพันไอ้คนนี้ แปดพันไอ้คนนู้นหมื่นหนึ่งนะ เหลือเงินไม่กี่บาท หลังจากที่ว่าให้ลูกน้องไปแล้วเนี่ย คนเราไม่มีความคิดนะ เปลี่ยนผันตัวเองแล้วก็เลยไปอยู่กับ คนที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง นะเป็นคนที่มีสีนะไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยังไม่พ้นความซวยนะไม่พ้นความซวยมีอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่าให้ไป ดูแลตลาด พื้นที่ตลาดพื้นที่หนึ่งที่ว่ามีการทุจริตนะเราก็ไป พอเราไปเสร็จปั๊บ แล้วก็ไปดูเลยนะ ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วเป็นการปลอมแปลงเอกสารนะบางอย่าง แล้วก็มีการซีหลอกมาเรียบร้อยแล้วก็ทำการจัดการเรียบร้อยคนทำผิดนะมีกี่คนมีทั้งหมดเจ็ดคนนะเจ็ดคนนี้ก็มีไอ้สามคนนะสามคนนี้เอามันออกมานะเหลือเพียงแค่สี่คนไอ้สามคนเอาออกมาก็คือว่าอ่าเอามาเป็นพยานนะเอามาเป็นคนที่ว่าเคลือบกันตัวไว้ให้นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเสร็จแล้วจับได้แล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ความดีความชอบนะ ปรากฏว่าเรื่องนี้พอไปถึง ผู้ที่ว่าเป็นบังคับบัญชาที่ว่าสูงกว่านะ เสร็จแล้วบอกว่าเขาบอกมาเลยว่า เป็นคนเลี้ยงเสียข้าวสุกข้าวสารเป็นคนเนรคุณหลังจากนั้นไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายไอ้พวกเลียแข้งเลียขาอะไรพวกนี้ ก็เข้ามาเลยไล่มันออกไปเลยไอ้คนเนรคุณไอ้คน อะไรแบบนี้ ลาออกจากวันนั้นลาออกไปแล้วก็นายใหญ่คือไม่ให้ลาออกก็คือขยำใบลาทิ้งไปก็ทนอยู่มาแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คนที่ว่ามี ยศต่ำกว่าแล้วก็ไม่เคยทำงานทำการนะหนีไปนู่นบ้างหนีไปนี่บ้างไปจีบสาวบ้างไปนู่นไปนี่ไม่เคยอยู่เลยนะอ่าอันนี้ กับเวลาที่ว่าปีใหม่ปั๊บมีบำเหน็จบำไอ้มีไอ้โบนงโบนัสมา เอาไปยกให้เขาแต่คนทำงานที่ทำอยู่น่ะไอ้คนที่จริงใจน่ะ ไม่ได้รับเนื่องจากว่าเขามองเราแล้วว่าเราเป็นคนเนรคุณ ก็นี้ก็คือว่านายใหญ่ก็รู้เพราะว่าเราเป็นคนตรงไปตรงมานะแต่ว่าก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ในบริษัทหรือว่าอยู่ในอะไรประชุมชนที่ว่า มีดีอยู่คนเดียว นอกนั้นเป็นคนเลวหมดเลยเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้ เราจะอยู่ทำไมนะเอออยู่ไม่ได้แล้วก็ออกมา ออกมาออกมาแล้วก็ ไปบวชอีกนะอยู่เจ็ดพรรษานะไปบวชนะเสร็จแล้วเนี่ยก็สึกออกมาลาสิกขาออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำงานอยู่เงี้ยที่จริงไม่อยากสึกเลยนะแต่ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยที่เกิดขึ้นจากคนที่มีความเมตตาปราณีกับคนที่ไม่มีความเมตตาปราณีมันขัดกันนะเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เคยรู้จักก็คงจะรู้ดีขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะก็ประมาณนี้ครับ